สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า มื้อนี้จ้าจอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 4 เดือน 3 2565 มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 3 เดือน 3 จ้า 2565 เด่นเช้าจ้าจอยให้เด่น 8 7 รูดเนาะจ้า ผลสรุปรอบเช้าจ้าบนออก 8 2 1 2 1 รูดไปเนาะจ้า เด่น 8 รูด 8 นี่มาในหลักร้อยเนาะจ้า 2 ตัวล่าง 18 จ้า 18 จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าพี่ FC จ้าเด่น 8 รูด 8 มาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข่าเนาะจ้ารอบเช้า 18 จ้า เด่นบ่ายจ้า เด่นบ่ายจอยให้เด่น 09 รูดจ้าผลสรุปรอบบ่ายจ้า บน 7 2 7 2 ตัวล่าง 2 4 รูดไปเนาะจ้ารอบบ่ายจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ติดตามแนวทางนิเคอิเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าเข่า 18 รอบเช้าเนาะจ้า ส่วนสายจอก็อาจสิรูดไปจักหน่อยเนาะจ้ามื้อนี้พี่ๆ FC จ้าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะพี่ๆ FC จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 4 เดือน 3 2565 จ้า เด่นเช้าจ้าวันนี้จอยให้เด่น 9 8 รูดจ้าเด่น 9 เด่น 8 วิ่งรูด 9 มี 91 92 94 98 จ้า 8 มี 80 82 84 87 เด่นบ่ายมี 1 0 รูดจ้า เด่นบ่ายมี 1 0 รูด 1 มี 10 12 14 17 02 04 07 08 ตัวเน้นจ้า 04 10 92 87 อย่าลืมไปกลับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่พี่ FC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามาก บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อยนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจ้าขอให้พี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังได้เนาะจ้า จอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าถ้าบ่มีกำลังใจจากพี่พี่ FC จอยก็บ่มีกำลังใจในการทำแนวทางเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า